เตะลุย
ครับ
เตะ
<laughs>
อันนี้
ตอน
เป็น
คือเขาก็มั่นใจเราไง
ล้ำหน้า
พอถ้าจ่ายปุ๊บใช้ให้เรามันจะมั่นใจกว่า
เริ่มสว่างแล้วพี่
ครับ
แต่ถ้ามันตัดสินใจยิง
ได้
โอ้โห
แน่นอนเลยนะ
สองคน
ตอนนั้นรู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงตอนเซฟสองลูก
โอ้
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
เอาไปยังคน
ใช้แบบปฏิพัฒน์
ประตู
ใช้ไสยศาสตร์อย่าง
โอ้โหไสยศาสตร์ช่วย เซฟได้ยังแบบ มั่นใจสวยมากเลยถ่ายไม่ทันสุดยอดครับจัดเปรียบครับ ดาวซันโว
ยังหัวหน้าไม่ยังหัวหน้ามันเตะเข่าที่เบนเบาหามึงเลย
ใช่
แรงสั่งมาเนี่ย ไม่ว่ากันนะครับแม่ผิดพลาดก็ได้
ต่อเนื่อง
ใครยิงเข้าฮะ
นี่ครับบอกเลยสิ
บอกด้วย
บอกมา บอกว่าให้ได้20 บาทเลย
ยังครับ
โอ้ดาวซันโวรีบไปแล้วเถอะ
ทุกคน
ดาวซันโวรีบไปแล้วเถอะ
โดนไป
โอ้มีงานบ่
ไม่เป็นไร มันมีเวลา
พี่โต ไปแล้วบ่โอ้
ลงสวย
สุดยอดแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ถ้าเล่นกองหน้า
แจ๋ว ดาวซันโว
ซ้ำครับ
ถ่ายมันเตือน
อยู่แล้วซ้ายซ้ายเสมอซ้ายโอ้
ยอดยอด เราติดตามกันต่อไปกันแล้วกันครับกับ
ใจเย็นเจ้าแซกยิงลูกเดียวไม่ตรงกรอบ
ยางเกมในปีนี้นะ
ขาซ้าย1-2สวยอ่ะ
ท่ามกลางฝนตกนะครับ
ไกลลูกสอง
บรรยากาศบ้านเราครับ สวัสดีครับ
ต้องเตะครับ จาก หมู่8เข้ากลางมาครับขึ้น ยังได้อยู่ครับหมายเลข18ยาวเอาลูกนี้สวยครับเดินตามเลย3-1 3-1 3-1โอ้โหหรือเปล่าแม่ล็อกออกมาได้
โอ้โหเกือบชนะแล้วเนาะ
สกัดทิ้งมายังอยู่มีห้อย
ยาว เกือบชนะแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไปไหนสามลูกนี้ยาว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ย
ยังเครื่องยังร้อนยังเหมือนเดิมอยู่นะ
นี่
เตะยาวมาครับกลางสนามครับบ้านใหญ่
ไม่ต้องชัดไม่ต้องชัด
โลโก้ว่าบ้านใหญ่นะลูกบ้านใหญ่
ลูกบ้านใหญ่ หมู่8
สวยครับแม่ไปแล้วแม่ยังมีทุกคนสกัดอยู่ ยังคลุกคลิกอยู่คลุกคลิกอยู่เจ้าแซกเจ้าแซกเจ้าแซกแซกแซกเกียงไกลโอ้ส่งสวยแต่สปีดบอลไม่ได้ครับติดสาย
พี่ยาวลงเตะกี่ปีแล้วครับเนี่ย
เฮ้ย
ตั้งแต่
8 ปีแล้ว
8 ปีเต็มๆโอ้โห ปรมาจารย์เลยครับเดี๋ยว
ยิ้มก็หน้าตาดี
เดี๋ยว
ลงพื้นครับ ระวังเอา
ครับ
รุ่นใหม่ๆนี่ขึ้นมาเยอะ22 ครับ
ดาวซันโวครับ ตั้งแต่ นะครับ
โจเซนหรือเปล่าโจเซนนะ
แอดมินยังเป็นเด็กๆครับติดตามมาตลอดครับกับพี่ยาวเราเนี่ยจนแอดมินจะแก่แล้ว
ตอนนี้ยังไม่แก่
<laughs>
โอ้ย เตะถูกบ่อยนบ
ดูพี่ยาวไม่แก่เลยนะครับ
ไม่แก่เลยหนุ่ม
ยังหนุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับนั่ง
ยังเป็นหนุ่มอยู่
ครับยังหน้ายังอ่อนอยู่เลยครับนักกีฬานี่ครับ
สกัดได้ วิ่งมาทางซ้ายซ้ายอย่างเดียว
เราก็ยังเป็น FC ท่านตั้งแต่สมัยเด็กๆครับ
จริงหรือเปล่า
ก็รอติดตามกันต่อไปกันแล้วครับ
ไป
ยังมีอีกหลายวันนะวัน
30 ปีก็ยังเตะอยู่อีก
โอ้โหสุดยอดสุดยอดแจ๋วแจ๋วครับ
ไม่รู้ใครเตะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับพี่ยาครับโอเคครับ